วันศุกร์นะครับ ที่ 14 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็มาถึงสำนักงานแต่เช้าครับ ไม่รู้จะไปไหนก็เลย แวะมาเยี่ยมเพื่อนที่โคกหนองนาซะหน่อยนะครับ ปกติจะมาถึงตระการพืชผลประมาณสัก 8 โมงกว่าๆครับ 8:20 นะครับแต่วันนี้มาถึงตระการตั้งแต่ 7:50 นะครับเพราะว่ารถตัวเองมานะครับ ก็ขับรถเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็เลย แวะมาเยี่ยมเพื่อนที่โคกหนองนาซะหน่อยครับ ที่เป็น โคกหนองนาของเพื่อนผมนะครับที่ผมเคยพามาดูเมื่อครั้งก่อนนะครับ ยังไม่เป็นรูปร่างนะครับตอนนี้ก็เป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ดูแค่ตัวอาคารกับพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่าต้นไม้นี่สวยงามแล้วนะฝั่งโน้นที่ผมเคยพาไปดูฮะ นี่ฮะ ก็ รอแค่ฝนนิดนึงฮะตอนนี้ยังไม่กล้าปลูกอะไรมากเพราะว่า ทั้งฝนทั้งไก่ด้วยนะครับ นะนี่บรรยากาศ ยามเช้าที่นี่นะฮะ เดี๋ยวสักวัน 8:45 ก็ไปทำงานต่อแล้วครับผม ก็สำนักงานเปิด 9 โมงนะครับ ให้ดูป้ายก่อนนะฮะ โคกหนองนาโมเดลนะครับก้าวตามรอยพ่อนาทุ่งใหญ่นะฮะ ไม่ได้
หน่วยใหญ่ๆเห็นแล้วใหญ่สุด
ใหญ่สุดเหมือนคนใหญ่สุดนี่คือว่าเพื่อน
เออคือละ
ตัวนี้บ่ โอ้ยมันสิ
นั่นนี่สองหน่วยไปฝากไปเซียวนำ
ฮะ
ไปฝากไปเซียวนำ
ไปฝากไม่เสียอีกโอ้ยกูยอมเนี่ย แต่หมูพื้นมามันได้กินนะ
เออ
เออคันบ่ได้กินกูบ่กินได้พอเดี๋ยวมันกินผู้เดียวมันสิบ่คือ เฮ้ย ไอ้คืนเรื่องวะเนี่ย
นี่เด้ใหม่ๆเอานี่เด้นี่นี่
เฮ้ย ไม่มีนะบ่
นี่เด้
คือโจ๊กนี่บ่
อืม
มันจะบ่ลุกเลย
<laughs> บ่รู้
มันจะบ่ตกบ่ ฮะ
ตัวกะหับเอาตี้
โอ้ยเนาะ ตับเลยบ่เนี่ย
เออ
มดแดงก็มีนะครับโอ้ย โอ้มือ โอ้มดแดง โอ้ ตายเดี๋ยวบ่เห็น มดแดงโอ้ยเสียดายเด้
แต่ขวามันมีอยู่
ใส่
คน
โอ้แต่ก่อนมันบ่นี่บ่เอาตัวนี้บ่
อืม อืม
โอ้มดแดงขึ้นหลายเลย
เนี่ยเหรอเอ้ามันเพลงห่วงเนาะ
โอ้
ให้ฉันว่ามาแดงมันห่วงบ่ มึงสุดยอดได้จะกินหน่วยใหญ่นี่ โอ้ย มึงเนี่ยมันมันเป็นได
โอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย สองลูกครับสองลูก
พ่อหรือบ่
โอ้ย
เอาหน่วยนี้ไปกินนี่
เฮ้ย เอา ผมกูบ่ได้กินเลยเพื่อน
เนี่ย
ผมกูบ่ได้กินเลย
พอแล้วบ่นี่
พอแล้ว เคยกินปกติเคยกินบ่นี่
บ่แต่ของสดบ่เคยกินได้เทื่อ
ฮะ
ให้แต่หมู่กิน
ขั้นนี้ก่อนนี่
งาช้างแดง
งาช้างแดงเนาะ ตัวนี้ฝากไปให้ไปก่อนนี่
ให้ไม่เซียว
ให้ไม่เซียวเนาะเดี๋ยวให้ไม่เซียว ไอ้นี่ บ่มบ่
บ่ม
บ่มนะครับ เดี๋ยวชิมกันครับหน้างาช้างแดงครับ